ก็นะครับวันนี้ก็จะมาทำ นี้นะครับก็จะมาทำ ไอตัว ไอถังพักหม้อน้ำนะครับพักน้ำหม้อน้ำเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะใส่ ตัวนี้ไว้นี่นะครับเจาะรูแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมาทำที่กรอบที่วางขวดนะครับง่ายๆที่ วางขวดครับขวดแก้วขวดอะไรประมาณนี้นะครับที่เมืองนอกเขาทำกันเนาะ เมืองไทยนี่ผมไม่ค่อยเห็นนะครับส่วนมากจะใช้หม้อพักเดิมเนาะที่มันอยู่ข้างหลังนะครับส่วนมากเป็นคัสตอมอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยเห็นเนาะ ส่วนมากเขาทำเดิมมันครับรถเดิมมันก็สวยอยู่แล้วนะครับ แต่เรามันสายนอกลู่นะครับสายคัสตอมเนาะ ก็คืออะไรเดิมแทบไม่เหลือนะครับอย่างพักเท้าเนี่ย ชุดหน้าเนี่ยครับ มันไม่มีอะไรเป็นของเดิมนะครับสุดท้ายประมาณนี้บางโคนซิซิบาเนี่ย แม้กระทั่งกล่องเก็บสายไฟเนาะ เนี่ยคอลีดคาบูเดียว มันไม่มีเดิมนะครับ สำหรับคัสตอมเนาะนี่แค่โครงกับเครื่องนะ ขนาดโครงนี้ไม่เดิมเลยนะครับ แค่ล้อหลังกับเครื่อง เนาะที่แบบเดิมๆนี่นะครับก็เดี๋ยว จะมาเชื่อมนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้ออกให้มันเหลือแค่แผ่นเหล็กนี่เนาะ เดี๋ยวก็จะมาทำเป็นกรอบนะครับใส่ขวด ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใส่แบนหรือกลมนะครับก็เดี๋ยวจะมา เจีย เหล็กตรงนี้ออกนะครับแล้วก็จะเชื่อมติด เข้าไปเนาะ ก็นะครับ อันนี้ก็จะมาใส่ทำตัวใส่หม้อพักเนาะหม้อพักหม้อน้ำนะครับ เดี๋ยวจะเชื่อม นะ ก็เชื่อมเป็นตัวนอกเอาไว้ยึดกับรถนะครับ เราจะใช้ ไอ้ตัว ขวดเนาะ ขวดเหล้าเก่าๆนะครับ มาใส่เป็น ถังพักเนาะ ที่แบบเมืองนอกเขาทำกันนะครับ แต่ในไทยผม ยังไม่เห็นนะว่า มีที่ไหนแล้วบ้างนะครับ เดี๋ยว ผมจะทำให้ดูนะครับ ว่ามันจะอยู่ประมาณไหน ตอนนี้ก็ตัดเหล็กนะครับ เนาะ ตัดเหล็กนะครับ อันนี้ก็เป็นเหล็กกลมผมก็มาปุ๊บเดี๋ยวจะเอาขวดไว้ตรงกลางแล้วก็เชื่อมปิดท้ายอย่างนี้นะครับ นี่แล้วก็ขวดวาง เสร็จแล้วก็ใช้ตัวนี้ไปยึดกับรถนะครับ เนาะ นี่ เดี๋ยวจะเชื่อมตัวนี้มันติดกับตัว นี้นะครับจะไม่ยึดติดกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปใส่ที่รถเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็นี่นะครับ อันนี้นะครับก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเจาะรูนะครับ เจาะรูแล้วก็ ไปใส่กับรถเนาะ เจาะรูไปใส่กับตัวรถนะครับ ก็ประมาณนี้แหละผมทำไว้คร่าวๆนะครับ อันนี้ก็เบี้ยวเลย อ๋อ จริงมันน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่เบี้ยวเลย ดูนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวจับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่า ผ่านอยู่นะครับ มันยากนะครับ คุณลองทำดูก็ได้เนาะ ครับ นี่นะครับ ขวดที่เราว่าจะเอามาใส่นะ นี่นะครับ ก็มันจะอยู่ประมาณนี้ นี่ บัง ไม่เห็น ก็ประมาณนี้นะครับ ที่พักหม้อน้ำเนาะ ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ประมาณนี้ ครับ ก็เดี๋ยว รอไปเจาะรูนะครับ เดี๋ยวจะมาติดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้งานมันร้อนนะครับ ดูอุ่นอยู่ เนาะ ก็ฝากไว้นะครับ คลิปสั้นๆเนาะ สำหรับคนที่กำลังจะทำถังออยล์ถังคูลิ่งใหม่นะครับ ถังพักคูลิ่งเนาะ ไม่ใช่ถังออยล์นะครับ ถังพักคูลิ่ง คือผมว่าแบบนี้มันก็ ไปอีกแบบนึงนะครับ คือมันเป็นความบังเอิญที่ผมไปเจอไอ้ตัวเหล็กเนี่ย ไว้ได้มาตอนไหนไม่รู้นะ คือก็ได้มาก็เอามาตัดเนาะ ตัดแล้วก็ขวดใส่ดู คือพอดีเลยครับ เป๊ะเลย คิดว่าน่าจะตกหลุมอะไรก็ไม่น่าจะแตกง่ายๆนะครับ เนาะ น่าจะหลุดง่ายๆนะครับ ก็ได้ประมาณหนึ่งเนาะ แต่ขวดนี่เราหาตามเซเว่นอะไรก็ได้นะครับ มีเยอะแยะเนาะร้านค้า เราหาเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ ถ้ามันแตกไป เนี่ย แม่ เดี๋ยวถ้าเสร็จจริงๆก็เดี๋ยวมาชมครับ ว่าจะประมาณไหนเนาะ แบบเอาแบบทั้งคันนะครับคือนี่เราก็จัดทรง ก็ผมตามนี้เลยนะ เดี๋ยว ก็น่าจะไปล้างแล้วก็ ทำเงาอะไรประมาณนี้นะครับ คิดว่าถ้าจะให้รื้อยกเครื่องมาแล้วทำสี ชุบโครเมียมอะไรเนี่ยก็ ไม่ไหวนะครับ ผมทำไม่ไหว เพราะว่ามันไม่มีสถานที่นะครับ กว่าเราจะรื้อ แล้วก็ ส่งอะไรไปชุบเนาะ ก็เป็นหมื่นนะครับค่าชุบอะไร ซึ่งเราก็ไม่ไหวนะครับไม่มีสถานที่ด้วย คือรถมันก็ต้องรื้อไว้เป็นก้อนทิ้งไว้ คือผมทำแบบนั้นไม่ไหวนะครับ ก็เน่าๆตาม สภาพไปเนาะ ผมว่าแบบนี้ก็หรูแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงถ้าได้ต่อเติมหลังคา ก็ยังหางบอยู่นะครับ ปีนี้ก็ ที่แรกตั้งใจว่าจะเสร็จนานนะครับแต่ไม่ไหวนะครับ คิดว่าน่าจะประมาณตุลา น่าจะได้ขี่เนาะ ตอนนี้เดือนอะไรอะต้นเดือนกันยานะครับ ประมาณปลายปลายตุลาน่าจะได้ขี่เนาะ เพราะว่ามันก็เหลือแค่ถังน้ำมันกับ กล่องไฟนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาต่อไฟหน้า ไฟท้ายนะครับ ก็ ไม่มีอะไรละ ไฟหน้าไฟท้ายเบาะก็ใส่เรียบร้อย เดี๋ยวผมว่าจะมาแก้ตัว พักเท้านี่ใหม่นะครับ มัน ไม่ค่อยสวยนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวใส่โซ่ใส่ไล่หม้อน้ำเสร็จสับแต่รอให้เครื่องติดก่อนนะครับเดี๋ยว จะมาดูหม้อน้ำกันอีกที จะมาดูหม้อน้ำกันอีกทีเนาะ ก็สายคลัตช์ก็สั่งมาแล้ว นะครับ ยางนี่ผมว่าจะเปลี่ยนเป็น อันนี้มัน 3.0 เนาะ 3.0 ผมว่าจะเปลี่ยนเป็น 350 นะครับขอบ 18 ให้มันดูบึกบึกบึกขึ้นมาหน่อยบึกบึนขึ้นมาหน่อย เนาะก็อีกบานนะครับงบ อันนี้เราก็มาดูแค่ตัวนี้ก่อนนะครับวันนี้ เดี๋ยว จะเอาไปเจาะรูเนาะดูแค่ตัวนี้ก่อน เจาะรูแล้วก็มาวางไว้นะครับเชื่อม เนาะ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ไปหาดูเมืองนอกมาครับเมืองนอกเขาจะเป็นไอ้ VLX เนาะ Shadow 600 ประมาณนี้นะครับ ตัว 400 เขาไม่มีแต่มันก็เหมือนกันนั่นแหละ 400 600 เหมือนกัน แค่ตัว 600 มันจะ เกียร์มันจะมี 4 เกียร์เนาะ ตัว 400 มันจะมีอยู่5เกียร์นะครับ มันก็ไม่ต่างกันมากเลยครับแต่ 600 เขาว่าขับดีกว่า เนาะ คลิปนี้ก็โอ้6 นาทีละ ประมาณนี้นะครับ รถก็ ไม่ได้อัปเดตไปถึงไหนเลยนะครับ ท่อก็สภาพ นะครับ ประมาณนี้ เนาะ เดี๋ยว ผมว่าถ้าถ่ายคลิปหน้าก็อีกคลิปหนึ่งก็น่าจะ เป็นช่วงประกอบ คาบู ประกอบหม้อน้ำเนาะ ประกอบไว้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวผมจะสั่งกล่องไฟมา แล้วก็ใส่ ก็ลองสตาร์ทดูเลย น่าจะประมาณนี้แหละครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ขาด อะไรอะ ไล่สายไฟผมก็ไล่ไว้ละเนาะ ไล่ไว้ละ เบาะมี เดี๋ยวใส่โซ่ ใส่คาบู ใส่ชุดประกับแฮนด์เนาะ ก็ ต่อไฟหน้าไฟท้ายนะครับ ก็ถังน้ำมัน นี่ก็น่าจะตุลานู่นแหละได้ซื้อมานะครับ ก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับ คร่าวๆก็ พูดเยอะไปละขอบคุณนะครับที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับ วันนี้ผมก็ ลาไปก่อนนะครับ ทีแรกว่าจะให้ใส่ตอน นั้นเสร็จแล้วก็พูดลาเดี๋ยว ค่อยไปทีเซอร์ข้างหลังอีกทีก็ได้เนาะ ก็ ประมาณนี้นะครับ ลืมเลยว่าจะใส่ตัวนั้นให้ดูเนาะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับ